เราจะทำขาหมูนะคะ เริ่มจากเผาขาหมูก่อนนะคะ เสร็จแล้วระหว่างเผาเราก็ไปตำสามเกลอกันค่ะ ตำสามเกลอเสร็จแล้วเราก็ต้มไข่รอเลยนะคะ พอไข่สุกแล้วนะคะ เราก็มาปอกกันได้เลยค่ะ ต้มไข่ต้องใส่เกลือด้วยนะคะ จะได้ปอกง่ายๆออกมาสวยค่ะ เสร็จแล้วเราก็เอามาแช่ในซีอิ๊วดำไว้นะคะ ไข่จะได้เป็นสีดำค่ะ เสร็จแล้วเรามาเริ่มผัดเครื่องกันเลยนะคะ ใส่สามเกลอไปผัดก่อนค่ะ เสร็จแล้วเราก็ใส่ไม้พะโล้นะคะ แล้วก็ผงพะโล้ค่ะ ผัดให้มีกลิ่นหอมนะคะ แล้วก็ใส่น้ำล้างก้นครกไปค่ะ แล้วก็ปรุงเลยนะคะ ใส่น้ำมันหอยซอสปรุงรสนะคะ แล้วก็ใส่น้ำตาล ใส่ผงปรุงรสค่ะ ใส่ผงนัวจ้า ทีนี้เราจะปรุงไปก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาชิมกันว่ารสชาติจะเป็นยังไง เสร็จแล้วนะคะ เราก็ใส่ขาหมูที่เราไปขูดมาแล้วนะคะ
เดือดแล้วจ้า
เราจะต้มทิ้งไว้จ้าจนเปื่อยเสร็จแล้วเราก็ใส่ไข่ลงไปเลยค่ะ
ใส่ไข่ไปเลย เสร็จแล้วใส่ผักได้เลยจ้า
เสร็จแล้วเราก็ใส่คะน้านะคะ ลวกคะน้าให้สุกจ้า เสร็จแล้วตักขึ้นได้จ้า นี่เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปหั่นกันนะคะ เราก็เริ่มหั่นสับกันเลยจ้า อืม หนังเด้งๆมากเลยค่ะ ผักคะน้าเลยจ้า เสร็จแล้วกินกันได้เลยจ้า ง่ายมากอร่อยด้วยค่ะ อร่อยจริงๆจ้า